อืม ตอนนี้กูกดหาอะไรอยู่เนี่ย ใช่แล้วกดหา diamond นั่นเองเฮ้ๆ อ่ากดหา diamond ซึ่งตอนนี้มีแกละ สิบแปดมันหรอ ปกติเขาใช้แค่ห้าใช่ไหม เออเออ ได้เยอะก็ดี ใช่ ขุดหานี่ด้วย ประตูวาร์ป อ่ามันได้เหมือนกัน แต่ต้อง เอ เคนานกว่านี้ อ่า เอาละเราจะไป นี่ระดับเนี่ย ดาบเนี่ย อยู่ข้างหน้าได้เลยนะ อืม เนี่ย กูจะไม่ไปแล้วกันนะ อันเนี้ย โอเคเปิดประตู ปิ้ง อืม เนี่ย ก็ เลทใหม่อะ ใครละ ใครวิ่งมาตรงนี้อ่ะ เฮ้ยเหล็ก อืม สักคนไปอ่ะ เอ๊ะยายเราก็จะมีแต่ กูยิ่งอยากตายอยู่นะ ทันไหม ทันไหมฮะ หรือว่าไม่ทัน ก็ว่าไม่ทันหรอกเพราะกว่าจะมีคนรู้ไหม นั่นแหละ <laughs> กูก็รีบกดเข้าแล้วนั่นก็เลทกูนะ โอเคมาสองคน ไม่แย่จัง ปิด ก่อน อืม จะไหวไหมอีกเรื่อง อือหือ อืม อืม มาเลย กิน อืม อืม มาเลย คือกูสังเกตแล้วมึงมึงไม่ตายเลยนั่นนะ แต่กูก็ตายเอาแต่ แต่กูว่าฟ้าเหมือนจะตายแล้วนะ ขีดแดงแล้วนะเลือดอะ แต่เอาให้มันเลือดเลยให้ได้กัน สู้ๆ ชิบหายละใครเกิด ใช่ ยังมีคนเกิดได้อยู่ ซึ่งกูยังไม่เกิดไง มันจะวันไงไง เออ ยังเด็ก เออ กูกินกูกิน ไล่ฟันไล่ฟัน อืม อืม ปุ๊บ โอ้โห เลือดเหลืองแล้วอ่ะ แต่เส้นเลือดเยอะอยู่นะ กูว่าไม่ละ เลือดเริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้ง แต่ก็โดนต่อเยอะดี คือเส้นเย็นแห้งเลยอะ มาฆ่ากูเนี่ย อืม อือยังไง อะไรของแก เฮ้ยปุ๊บไปก่อน ปุ๊บ เวลาไม่เหลือห้านาที เลือดแม่งเหลือเลยอ่ะ อุ้ยปกติแม่งจะแดงตั้งแต่ห้านาทีแล้วเว้ย เมื่อกี้เมื่อกี้โอ้โหไม่ทัน โอ้จริงห้านาทีมันต้องแดงแล้วอ่ะแต่อันนี้มันไม่ได้อ่ะ เราต้องเร็วกว่านี้นะ เร็วกว่านี้ใช่ไหมสตาร์เบิร์ด อย่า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  อย่าคิดจะใช้นะ มันมีคำสาปด้วยนะ ไม่ก็เราต้องเร็วกว่านี้ เราต้องเร็วกว่านี้เราต้องเร็วกว่านี้ ใช่ต้องเร็วกว่านี้ ที่สอง ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ เฮ้ยมึงเปลี่ยนทำไมไม่เติมวะ จะไปไหนอะ ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ ไม่ก็ต้องมาตายอีกอะ เจ้าตัวดำหน้าสีขาว ไม่มันไม่สีอะไรด้วยซ้ำ ต้องเร็วกว่านี้ป้า เพื่อนตายด้วย โอเคสักแก้ว เพื่อนอย่าเพิ่งยอม ลูกชายมัน มังกรสีขาว ใช้แอร์ประตูมีรัว นั่นแหละ แต่มันไม่เป็นที่อะไรเลย ว่าไง เราต้อง เราต้องเร็วกว่านี้ที่จะตกคง ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ ถ้ามีใครในนี้กูเร็วกว่านี้แน่ๆ ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้อีกสองนาที ต้องเร็วกว่านี้ อย่า ต้องเร็วกว่านี้อีกนิดนึง ต้องเร็วกว่านี้ ตกคงไม่ จะการได้ไหม อีกแค่หนึ่งนาที ได้สวยได้หนังสือ ไม่ได้สมุดมา แล้วที่กูมีอยู่แล้วอ่ะ แต่เราก็ต้อง เอาให้ครบอ่ะ เสร็จแล้วเจ้าจะเอาไปเหตุด้วย <laughs> เหตุให้ ไอดีลองกูเอ๊ะ ปิดฮะอยู่ในในนี้แหละ จะลง